สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยหมากรุกไทยไก่ก้าวฟ้า อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับท่าน ต้อง ป่าป้องนะครับ วันนี้ให้ชื่อตอนว่าตึงจัดปลัดบอกนะครับ ไก่ก้าวฟ้าก็มาด้วยม้าเทียมเม็ดซ้ายเหมือนเดิมครับคู่ต่อสู้ก็เป็น ม้าโยงขวาโคนนำเม็ดแน่ๆครับ จังหวะนี้ก็ ปูเบี้ยสามไปครับทางด้านปีกซ้ายนะครับ เราจะโจมตีม้าเหมือนเดิมครับ จังหวะนี้ก็ทิ่มใส่ม้าขึ้นไปอ่ะม้าถอยครับม้าถอยเราก็เอาไงต่อ เรามาเล่นทางด้าน กินตัดกันไปก่อนครับ กินตัดขึ้นไปแล้วก็ค้ำนะครับ มอนยันหลักเหมือนเดิมครับคู่ต่อสู้สวนมา ปิดทางด้านปีกซ้ายนะครับ เราก็ได้เบี้ยสูงมรณะอ่าเบี้ยสูงสะกดทับทางด้านปีกซ้ายครับคู่ต่อสู้ฝังสูงเหมือนกันไม่ให้โคนเราใช้งาน ตีเบี้ยทางด้านปีกซ้ายครับสองตัวขึ้นไป คู่ต่อสู้ทิ่มริมสกัดนะครับเราก็ทิ่มสวนขึ้นไปครับ ทิ่มสวนขึ้นไปเลยคุณอาแบบนี้ได้แท่นนะครับ เอาม้าไปยืนแล้วเอาโคนไปยืนดีครับหลายคนเอาม้าเข้าไปยืนดีกว่าครับหลายคน คิดว่าช้าไปนะครับ ม้าขึ้นไปยืนตำแหน่งนี้คือกันโคนของสีขาวไม่ให้ขึ้นมาได้ง่ายนะครับคู่ต่อสู้หุบเรือมาแบบนี้ ระเบิดเบี้ยไปเลยไหม นะครับ วันนี้รู้สึกแบบ ใจร้อนนะครับถ้า ไม่ระเบิดก็ไม่ต้องขึ้นกันแล้วนะครับ ระเบิดขึ้นไปเลยครับกินตัดเข้าไป เราจะนำม้าไปกินทางด้านปีกซ้ายครับหน้าเม็ดของเรานะครับ โคนเราจะได้ใช้งานได้แล้วเบี้ยสีขาวก็จะเป็นจุดอ่อนครับถอยม้ากลับมาจับกินเบี้ยเลยเรา จะนำโคนดันขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนขึ้นมาดันโคนขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้ไม่ยอมให้กินครับแบบนี้ก็เอาม้าตัดโคนก่อนครับ ม้าตัดโคนขึ้นไปแล้วเราก็นำโคนกินปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกสองหนึ่งไปเลยครับ คู่ต่อสู้กินมากินกลับเหมือนกันครับเสริมขึ้นไปมากินขึ้นไป แหม่แลกกันพันละวันครับก็ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายแนะนำแต้มกันได้นะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อครับขุนของสีขาวหลบเข้าป้อมไปแล้วครับเราก็เสริมโคนขึ้นไปเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรทำก็ต้องเสริมตัวขึ้นไปนะครับ จังหวะนี้ คู่ต่อสู้เอาเรือออกก็คงต้องเอาเรือมากันครับกันกั้นคลองกันไว้นะครับไม่ให้ลงมาก่อกวนกันได้นะครับ เอาไงต่อดีครับเอาเรือมาอีกลำไหม คู่ต่อสู้ประกบเรือคู่ คู่มา คู่กลับ แบบนี้ก็ไม่โกงนะครับ น่าจะ ใช้เรือนะครับ พยายามพิจารณาว่าจะมีตาไหนที่วางดีกว่านี้นะครับ ประกบคู่เหมือนเดิมครับ คู่มาคู่กลับนะครับคู่ต่อสู้ถอยมากลับไป จะนำม้ามาจับกินเบี้ยริมทางด้านปีกขวาของเรานะครับ ถอยม้าไปกัน หมุนตัวหมากไม่ทันนะครับ ดันเบี้ยก็ไม่ได้ ตัวที่เดินมีน้อยนะครับ ก็ คิดว่าดีที่สุดก็คือถอยม้านะครับ แต้มนี้จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็คิดนะครับ พยายามมองหาตัวครับไม่มีตัวเล่นนะครับจำเป็นนะครับต้องถอยม้ากลับมากันก่อนนะครับ เกมนี้นะครับ คู่ต่อสู้มีม้าสองตัวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรเรามีโคนนะครับกับเบี้ยคว่ำนะครับสู้ม้านะครับ ก็นับตัวหมากกันแล้วก็มากกว่าตัวหนึ่งนะครับ มากกว่าตัวหนึ่ง จังหวะนี้ก็ไหลโคนขึ้นไปก่อนนะครับ ป้องกันไม่ให้ม้าขึ้นมานะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเรือครับกินเรือก็กินกันครับ คู่ต่อสู้ต่อเรือครับท่านหนีเราก็เสียครองใช่ไหม เสียครองแน่ๆก็กินกันไปเลยครับหมากบกขึ้นไป นะครับหมากบก จังหวะนี้เอาไงต่อ ดันขุนขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้ก็นำมาขึ้นมา อืม จังหวะนี้ถอยม้ากลับก่อนเลยค่ะครับดีกว่าครับ เกมนี้ตึงจัดนะครับเพราะว่า ไม่มีเรือแล้วนะครับก็ขึ้นค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ก็พยายามสับเปลี่ยนนะครับหมุนตัวหมากนะครับ คู่ต่อสู้ขยับขุน อยากจะนำเม็ดนะครับมาใช้ ทางด้านปีกซ้ายนะครับ แบบนี้นะเราขยับขุนก่อนครับ เมื่อกี้ เดินผิดไปนิดนึงนะครับ ทำให้เสียตาเดินนะครับก็ เป็นไรครับก็ พยายามครับพยายามหมุนตัวหมากให้ได้นะครับ เพื่อมาใช้งาน คู่ต่อสู้หมุนม้าครับจะเอาม้ามาให้โคนกินและเอาม้ามาจับกินเบี้ยริม เราก็จะไม่มีตัวโผกนะครับ เมื่อเราเห็นดังนั้นนะครับก็ถอยม้าครับ ถอยม้านะครับลงไปแล้วก็จะขึ้นมาผูกเบี้ยจุดอ่อนครับคู่ต่อสู้โยนมาไม่กินครับ ยังไม่อยากกินม้าในจังหวะนี้นะครับยกม้าขึ้นไปผูกเบี้ย ตำแหน่งนี้ดีที่สุดครับนะครับยกม้าขึ้นไป คู่ต่อสู้มีม้าสองตัวก็ต้องระแวงระ ระแวดระวังกันพอสมควรครับ สลับตัวมาครับนะครับสับเปลี่ยนตำแหน่งก็ย้ายเม็ดมาครับหมุนมาหลังขุนนะครับ จะขึ้นเป็นหลังโคนแล้วก็จะขึ้นไปหน้าม้าของสีขาวนะครับ แล้วก็หน้าม้าของเราด้วยนะครับคู่ต่อสู้มาจับกินโคนกินมากินก็กินกันครับไม่ว่ากันครับ ดูทรงแล้วเบี้ยตัวเดียวนี่ ค่อนข้างที่จะเสมอสูงครับไม่มีเรือนะครับ คู่ต่อสู้โยนมาให้กินอีกแล้วนะครับแต่ไก่ก้าวฟ้าก็ยังไม่หิวนะครับยังไม่หิวก็ไหลเม็ดขึ้นไป คู่ต่อสู้หมุนม้าเดินม้าเล่นนะครับ แลกเม็ดเลยไหมแลกเม็ดก็ไปเลย คู่ต่อสู้กิน กินเราใช้เบี้ยกินไม่ดีนะครับ เราจะเอาม้าไปรุกหน้าขุนไม่ได้เพราะคู่ต่อสู้ต้องโยนม้ามาจับเบี้ยริมแน่ๆนะครับ จังหวะนี้น่าจะเป็นโคนกินครับโคนกินถ้าขุนขึ้นมา หมุนม้าหมุนม้า นะครับ หมุนม้าลงไปที่ตำแหน่ง ขอไข่นะครับขอไข่แปด แล้วมางองูสอง คู่รุกจนได้นะครับสองทางครับอ่ะคนกินขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้จะขึ้นหรือเปล่าครับหรือว่าจะตกเจ็ดนะครับเรามาลุ้นกันต่อนะครับ อ่าไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้นก็ผิดแผนก็ต้องนำขุนไหลขึ้นไปอีกเหมือนเดิม ไหลขึ้นไปก่อนครับไม่มีตัวเดินตัวเล่นนะครับตัวเล่นค่อนข้างที่จะน้อยนะครับคู่ต่อสู้ก็ยกม้ามาเหมือนเดิมครับ จังหวะนี้เราดันเบี้ยขึ้นไปเขารุก เขารุกเราติดม้าติดม้าเขารุกอีกเขารุกอีกเราติดม้าติดม้าม้าไปจับกินเบี้ยริมทางด้านปีกซ้าย เราก็ต้องปล่อยนะครับไปครับ ไล่ติดม้าครับ แล้วก็ติดม้าครับปล่อยเบี้ยกินไปเลยนะครับเบี้ยแดงนะครับข้างโคนขาดแล้วครับเอาม้า โอ้แบบนี้ไม่ได้ครับแบบนี้ไม่ได้แล้วครับแบบนี้ต้องโคนปักลุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ขึ้นมาก็เอาโคนกินม้าไปเลยเอา แล้วก็เอาขุนไปไล่กินม้าครับ เอาม้าขึ้นไปครับจับกินเบี้ยริมเบี้ยริมทางด้านปีกเบี้ยไม่ริมครับเบี้ยเกือบริมนะครับทางด้านปีกขวาคู่ต่อสู้หมุนม้ามาก็แข่งกับเวลาครับไก่ก้าวฟ้าเวลาเหลือไม่ถึงนาทีแล้วนะครับ ก็เอาม้ากลับมารุกอีกหนึ่งดอกครับ แล้วก็เอาม้ากลับมาจับกินเบี้ยทางด้านปีกซ้าย เพื่อเปิดทางให้ขุนนะครับ ออกไปใช้งานครับ คู่ต่อสู้ก็หมุนมาครับ ไปครับ แม่ทัพของเราขยับเข้าไป อ๋อขยับไปโดนตารุกอีกอ่ะ ก็ต้องการให้รุกนะครับ คู่ต่อสู้กินเบี้ยไปแล้วครับ กินมากินกลับไม่โกงครับ คือคิดมากไม่ได้แล้วนะครับ เวลาเหลืออยู่ ประมาณครึ่งนาทีครับ โอ้ทันหรือเปล่าครับแบบนี้นะครับ เราจะเอามารุกลุกเอามาลุกก่อนครับปักไปหนึ่งดอกครับหงายไปครับหาตัวช่วยก่อนครับ เป็นเบี้ยคู่แบบนี้ก็ เอาเบี้ยไปอีกตัวหนึ่ง กินจะกินสองเราอีกก็เบี้ยลุกไปก่อน หนีไปไหน หนีไม่ถูกหนีถูกหรือไม่ถูกอ้าวหนีแบบนี้โอเคครับเอาเบี้ยขัดไว้เลยนะครับ โอ้โหนะครับ ก็จะมีจังหวะนะครับเอามากินเบี้ยครับเอาเบี้ยลุกจนนะครับคู่ต่อสู้ไม่มีตาแก้ครับปักเข้าไปครับและจนสวยงามนะครับ และพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ